ก็แค่แฟนเก่าที่มีแม่เป็นคนงานกระจอกกระจอก
คุณป้าคะ บ้านโครงการนี้ตั้ง20 ล้านนะคะ เห็นพี่เช็คบอกว่าป้าเป็นแค่คนงานไม่ใช่หรอ จะมีปัญญาหาเงินที่ไหนมาซื้อล่ะคะ
ครับคุณมี่ผมกับแฟนกำลังเข้าไปที่สำนักงานขายแล้วครับจะให้ผมเข้าไปที่โครงการเลยเหรอครับ อ๋อได้ครับได้ ครับครับสวัสดีครับ
มีอะไรเหรอพี่เช็ค คุณมี่เขาโทรมาตามเหรอ
ใช่เขากลัวพวกเราลืมนัดน่ะ
ลืมไม่ได้หรอกพี่เช็ค เราได้ส่วนลดจากคุณวันเยอะขนาดนี้ เราไม่ลืมง่ายๆหรอกพี่เช็ค
จริงบีมแถมเขายังกักไว้ให้พวกเราเลือกอีกดีจริงๆ
วันถึงแล้วนะคะ ค่ะ
พี่เช็ค มองอะไรเหรอคะ
อ๋อไม่มีอะไรหรอกบีมช่างมันเถอะ
อ๋อค่ะ ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ไปกันค่ะคุณแม่
ไปลูก
บ้านแต่ละหลังก็จะมีพื้นที่ใช้สอยแตกต่างกันไปนะคะ คุณบีมกับคุณเช็คสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ
คุณมี่คะ ถ้าพวกเราจะซื้อบ้านจริงๆ ต้องยื่นกู้หลายขั้นตอนไหมคะ
ไม่ยากเลยค่ะ ขอแค่มี statement กับบัตรประชาชน ถ้ายื่นผ่านก็สามารถกู้ได้เลยค่ะ
โหบีมแบบนี้เราก็จะได้มีบ้านสมใจแล้วสิ
ใช่พี่เช็ค
ค่ะ สักครู่นะคะ ฮัลโหลค่ะคุณนุก ตอนนี้เลยเหรอคะ อ๋อ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเช็คคุณบีมคะ พอดีมี่มีธุระด่วนนะคะ ถ้าคุณบีมกับคุณเช็คดูบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถเข้าไปรอที่สำนักงานขายได้เลยนะคะ เดี๋ยวมี่รีบตามเข้าไปค่ะ
ได้ค่ะคุณมี่
งั้นขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะ
เออบีมพี่ว่าเราเอาบ้านหลังริมๆไหมจะได้มีความเป็นส่วนตัว
ก็ดีนะพี่เช็ค บีมก็ชอบเหมือนกัน
ไปเราไปดูกัน
ไป
เป็นไงบ้างคะคุณแม่ บ้านแต่ละหลังที่ไปเดินดูมาโอเคไหมคะ
โอเคมากเลยนะลูกกว้างขวางดี
แล้วคุณแม่ชอบหลังไหนเป็นพิเศษไหมคะ
อืม แม่มีไว้ในใจสองหลังลูกหลังหน้าสุดกับหลังหัวมุมแต่เดี๋ยวแม่จะตัดสินใจอีกทีแล้วกัน
ค่ะคุณแม่ได้เลยค่ะ
สรุปเราเอาหลังที่ดูกันไว้นะพี่เช็ค
ได้เลยบีม เฟิร์นแม่
พี่เช็ค
ใครอ่ะพี่เช็ค
ก็แค่แฟนเก่าที่มีแม่เป็นคนงานกระจอกกระจอก
อุ๊ย จริงเหรอพี่เช็ค ถ้าพี่ไม่พูดว่าเป็นแฟนเก่า บีไม่เชื่อเลยนะเนี่ย สภาพ
นี่เช็ค แกก็เลิกกับเฟิร์นไปตั้งนานแล้ว จะมาละลานอะไรกันอีก
ผมไม่ได้จะละลานอะไรหรอกครับ ผมแค่จะบอกว่าผมรู้สึกดีที่ได้เลิกกับลูกสาวแม่ วันๆเอาแต่ทำงานงกๆไม่มีเวลาให้ผม สู้บีมแฟนใหม่ผมก็ไม่ได้เป็นถึงลูกเจ้าของร้านทองแถมยังมีเวลาว่างให้ผมตลอด
พี่เช็คอย่าพูดอย่างนั้นสิ เดี๋ยวแฟนเก่าพี่ก็รู้สึกแย่หรอก ที่บีมดีกว่าในทุกๆอย่าง
เฟิร์นไม่ต้องไปสนใจหรอกนะลูก เดี๋ยวเราคุยธุระเรื่องบ้านเสร็จ เราก็ได้กลับกันแล้ว
ค่ะคุณแม่
ฮะ ดูบ้าน นี่หูฉันไม่ได้เพี้ยนไปใช่ปะ คุณป้าคะ บ้านโครงการนี้ตั้ง20 ล้านนะคะ เห็นพี่เช็คบอกว่าป้าเป็นแค่คนงานไม่ใช่หรอ จะมีปัญญาหาเงินที่ไหนมาซื้อล่ะคะ
นี่คุณคะ หัดมีมารยาทนิดนึงนะคะ เราไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัว เดี๋ยวคนอื่นเขาจะหาว่าไม่มีใครสั่งสอน
นี่แกว่าฉันเหรอ
บีมพี่ว่าอย่าลดตัวลงไปทะเลาะกับพวกจนๆเลยเสียเวลา
นี่พี่เช็คเลิกดูถูกกันสักที ต่างคนต่างอยู่เถอะนะ
จ้าจ้าเลิกดูถูกแล้วก็ได้จ้า
บีมพี่ว่าเราซื้อบ้านเพิ่มอีกสัก10 หลังไหม พอดีว่าคนมันรวยอะนะ
เฮ้ย ก็ดีเหมือนกันพี่เช็ค เผื่อเราแบ่งเอาไว้ทำบ้านพักคนชราให้ป้านี่มาเช่าอยู่
<laughs> เป็นไงแม่เห็นพวกเรารวยขนาดนี้อึ้งเลยอะเด้
นี่เธอ ถ้าจะซื้อบ้านกู้เงินกับฉันได้นะ ฉันรู้สึกสมเพชและก็เวทนา
ขอโทษที่มาช้านะคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับผมกำลังรอคุณมี่อยู่พอดี
ค่ะ อ้าวคุณจุ๋มคุณเฟิร์น สวัสดีค่ะ มี่ก็หาตั้งนาน นึกว่าพวกคุณอยู่ที่โครงการกันซะอีก
อ๋อ ฉันไปดูมาแล้วล่ะจ้ะ เสร็จแล้วก็เลยมารอที่นี่
แล้วมานานหรือยังคะเนี่ย
พวกเราเพิ่งมากันได้สักพักเองค่ะ
ค่ะ อ๋อ คุณเฟิร์นคะ นี่เป็นลูกค้าของคุณวันที่จะมาซื้อบ้านโครงการของคุณเฟิร์นค่ะ
อะไรนะครับคุณมี่ โครงการของใครนะครับ
ก็โครงการนี้ที่คุณเช็คกำลังจะซื้อ เป็นของคุณเฟิร์นและคุณจุ๋มไงคะ
ฮะ
ฮะ เจ้าของโครงการ
เจ้าของโครงการ
พวกเราฟังไม่ผิดใช่ไหมครับคุณมี่
ไม่ผิดหรอกค่ะ คุณเฟิร์นเป็นเจ้าของโครงการนี้ โดยมีคุณจุ๋มเป็นหุ้นส่วนหลักค่ะ
ได้ไง พวกนี้เป็นแค่คนชั้นล่าง จะเป็นถึงเจ้าของโครงการได้ยังไง
เป็นได้สิพี่เช็ค ถึงเราจะเป็นคนที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่เราก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาได้
ใช่ ก็ตั้งแต่ลูกสาวฉันหลุดพ้นจากคนอย่างเธอมา ชีวิตของเขาก็มีแต่เจริญขึ้น เพราะไม่มีใครมาเป็นตัวถ่วงชีวิตไงล่ะ
เฟิร์น เฟิร์นมีแฟนใหม่หรือยังอ่ะ พี่ยังรักเฟิร์นอยู่นะ ถ้าเฟิร์นยังไม่มีแฟน เรากลับมาคบกันไหม
พี่เช็ค ทำไมพี่เช็คพูดแบบนี้ล่ะ บีมยืนอยู่ตรงนี้ทั้งคนนะ
ใช่ เธอมีแฟนของเธออยู่แล้ว จะกลับมาขอคืนดีกับลูกสาวฉันได้ยังไง
นั่นน่ะสิพี่เช็ค
เฟิร์น ถ้าจะให้พี่เลือกระหว่างบีมกับเฟิร์น ตอนนี้พี่ขอเลือกเฟิร์นนะ เฟิร์นเขาเป็นถึงเจ้าของโครงการ ผู้หญิงกระจอกกระจอกแบบบีม พี่ไม่เลือกมาเป็นคู่ชีวิตหรอก
บีมไม่คิดเลยนะ ว่าพี่จะเป็นคนแบบนี้ ต่อไปนี้ เราไม่ต้องมายุ่งกันอีก
แล้วบ้านที่คุณบีมดูไว้ล่ะคะ
ฉันไม่ซื้อแล้ว
คุณบีมคะ
เฟิร์น คราวนี้ก็คืนดีกับพี่ได้แล้วนะ
ไม่ค่ะ เฟิร์นจะไม่กลับไปอยู่จุดนั้นอีกเด็ดขาด
เฟิร์น
ฉันจะบอกอะไรให้นะ ถ้าเธอกล้าดูถูกผู้หญิงว่ากระจอก เธอนั่นแหละที่กระจอกกว่า
คุณแม่ครับ ให้โอกาสผมอีกสักครั้งนะครับ ผมสัญญาว่าผมจะดูแลเฟิร์นให้ดีที่สุด
ไปกันเถอะคุณมี่ ไปคุยธุระที่อื่นกันดีกว่า อยู่ตรงนี้มันเสียบรรยากาศ
ค่ะ
คุณแม่ เฟิร์น เฮ้ย คนนั้นก็ไม่ได้ คนนี้ก็ไม่ได้ เฮ้ย แล้วทีนี้ฉันจะเอาอะไรกินล่ะเนี่ย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝัน